กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับสมชายแสวงการสมาชิก สภานิติบัญญัติแห่งชาติ ก่อนอื่นคงต้องกราบเรียนว่าไม่ได้มาคัดค้านพระราชบัญญัติฉบับนี้ นะครับด้วยความเคารพต่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานซึ่งผมได้เคยทำงานร่วมกับท่านในบางกรณีนะครับในสมัย ทำงานกันในสภานะครับรวมถึงสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ปรารภให้พวกเราฟังในการพิจารณา พระราชบัญญัติงบประมาณเมื่อวานก็พูดถึงเรื่องความมั่นคงทางพลังงานในหลายเรื่องความรับผิดชอบต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าเราไม่สามารถดำเนินการในเรื่องของการประมูลหรือการจัดการพลังงานได้เพียงพอในระยะเวลาอันจำกัด ห้าหก ปีที่เหลือ ขณะเดียวกันต้องกราบเรียนครับว่า มีสิ่งที่ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างที่บ้านเมืองกำลังเรียกร้องการปฏิรูป ผมคิดว่าแม่น้ำห้าสายรวมถึงท่านนายกรัฐมนตรีรวมถึงคณะคสช.รัฐบาลและสนช.เห็นตรงกัน ในหลายเรื่องรวมถึงได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ หนึ่งในนั้นนอกเหนือจากการปฏิรูปเรื่องการเมืองการบริหารราชการแผ่นดิน การศึกษาเศรษฐกิจสาธารณสุขสื่อสารมวลชนสังคมแล้วมีเรื่องการปฏิรูปพลังงาน ตราบใดที่บัญญัติไว้เรื่องนี้และมีความคาดหวัง ในความคาดหวังนั้นก่อนหน้าเหตุการณ์ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ห้าเจ็ด มีการชุมนุมหน้ากระทรวงพลังงานก็ดีปตท.ก็ดี มีการสูญเสียชีวิตของผู้คนในเรื่อง นี้ เช่นที่วัดศรีเอี่ยมบางนา บุคลากรที่เสียชีวิตไปก็ไม่น่าจะ เสียชีวิตเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว เช่นเดียวกันครับผมก็เชื่อว่ารัฐบาลนี้ ท่านรัฐมนตรี รวมถึงท่านสมาชิกซึ่งเป็นกรรมาธิการพลังงานของสนช.หลายท่านก็ได้ เสี่ยงชีวิต เข้ามาช่วยแก้สถานการณ์บ้านเมือง หลายท่านเป็นผู้คุมกำลังในขณะนั้นเพื่อยุติ ความขัดแย้ง หลายท่านไม่มีเจตนาร้ายต่อรัฐบาลไม่มีเจตนาร้ายต่อพี่น้องประชาชน ทั้งที่อยู่หน้าสภาเวลานี้รวมถึงที่มายื่นข้อเสนอใดๆมีวัตถุประสงค์เดียวกันอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่พลังงานนั้นเป็นเรื่องที่เป็นของชาติทั้งสิ้น สิ่งที่ผมได้ร่วมกับกรรมาธิการพลังงานคือการเป็นกรรมาธิการวิสามัญศึกษาพระราชบัญญัติสองฉบับนี้ แล้วก็ในฐานะเลขานุการวิปของสนช.อีกทั้งเป็นวิปรัฐบาลด้วยได้ทราบเรื่องนี้มา รวมทั้งมีการประสานกับฝ่ายที่เห็นด้วยเห็นต่าง หลายท่าน ได้เข้ามาร่วมในกรรมาธิการ หลายท่านลงนามมาในหนังสือคัดค้านถึงสมาชิกทุกท่านรวมถึงผม ล้วนเป็นผู้ปรารถนาดีต่อบ้านเมืองทั้งสิ้น แต่ทำอย่างไรครับที่จะสร้างความสมดุลระหว่างการปฏิรูปพลังงานการมีความมั่นคงพลังงานอย่างชัดเจนแล้วข้อเสนอของภาคประชาชนบวกกับข้อเสนอของกรรมาธิการวิสามัญ ซึ่งมาจากทุกภาคส่วนอย่างที่ท่านพลเอกสกลขออภัยที่เอ่ยนามได้เรียนแล้ว มีครั้งหนึ่งที่อาจจะเกิดความเข้าใจผิดในบางเรื่อง เมื่อกรรมาธิการจะแถลงผลกระทรวงนั้นได้เสนอ ข้อเสนอเรื่องการแก้กฎหมายไปยังท่านนายกรัฐมนตรี ท่านประธานกรรมาธิการวิสามัญพลเอกสกลต้องทำหนังสือกราบเรียนเพื่อขอให้ชะลอเรื่องไว้ก่อนผมเองต้องพูดในที่ประชุมวิป รัฐบาลว่ามันมีข้อเสนอที่กรรมาธิการซึ่งสามารถที่จะ ทำความเข้าใจและนำมาซึ่งผลประโยชน์โดยรวมของชาติด้วยกันเนี่ยเข้ามาไว้ บางเรื่องได้บรรจุไว้ในกฎหมายฉบับนี้ผมทราบดีครับว่ามีการตีกลับ สองถึงสาม ครั้งจากคณะรัฐมนตรีโดยท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อให้ไปปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมเรื่องการแบ่งปันผลประโยชน์และเรื่องของการสำรวจและจ้างผลิตเข้ามา สุดท้ายออกมาเป็นร่างนี้ แต่ยังมีความสงสัยและคลางแคลงใจของพี่น้องประชาชนที่ลงนามรวมถึงมาชุมนุมสองวันแล้ว นะครับในการสงสัยในความต่างๆว่า เมื่อมีโอกาสในการที่จะปฏิรูปพลังงานเหตุใด เราจึงไม่สามารถดำเนินการไปให้แล้วเสร็จ บางครั้งอาจจะเป็นความรู้สึกของหน่วยราชการหรือบริษัทด้านพลังงานที่อาจจะมองว่าสุดโต่งเกินไปหรือไม่ในข้อเรียกร้องข้อเสนอบางประการ บางอย่างเราทำได้ หรือบางอย่างเราทำไม่ได้ด้วยข้อจำกัดบางเรื่องหรือไม่ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมกราบเรียนว่าอยากฝากไปยังท่านรัฐมนตรีและหน่วยงานครับว่าสิ่งเหล่านี้ต้องจำเป็นต้องชี้แจงต้องอธิบายความเพราะว่ามิฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้จะตามมาอีกเรื่อยๆเพราะพรบที่พิจารณาต่อจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นพรบที่ค่อนข้างยาก ผมไม่เห็นด้วยครับกับข้อเรียกร้องบางประการ หรือข้อคำขู่บางประการซึ่งผมยืนยันครับเป็นข้อที่ใช้สิทธิส่วนตัวของท่านในการจะโหวตรับหรือไม่รับรัฐธรรมนูญ แต่การขู่ว่าจะไม่รับรัฐธรรมนูญเพราะร่างรับร่างพรบปิโตรเลียมสองฉบับนี้ผมก็คิดว่าไม่ถูกต้อง อันนี้ก็เกินไปจริงๆเพราะบางทีคนละเรื่องกันในการปฏิรูปให้ประเทศชาติเดินหน้ามีอีกหลายเรื่อง แต่ว่าทำอย่างไรที่ภาคประชาชนเขาจะได้เข้าใจและมีโอกาสได้นำเสนอ ในความเห็นนั้นซึ่งผมคิดว่าในที่ประชุมกรรมาธิการวิสามัญซึ่งจะประกอบด้วยผู้แทนของสมาชิกสนช ผู้แทนของกระทรวงพลังงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้รับฟังความคิดเห็นเหล่านั้นไว้ ผมกราบเรียนว่า อยากให้มีการชี้แจงและอธิบายความซึ่งได้ทราบจากการประสานงานว่าท่านรัฐมนตรีและกระทรวงก็พร้อมจะชี้แจงอธิบายความถ้าเป็นไปได้ครับก็ขออยากกราบเรียนว่าท่านรัฐมนตรีที่ผมเคารพอย่างยิ่งเนี่ยนะครับรวมถึงท่านผู้แทนหน่วยที่นั่งอยู่บนบัลลังก์เนี่ยได้อธิบายผ่านสื่อตรงนี้ไปยังพี่น้องประชาชนข้างล่างเข้าใจถึง เหตุใดจึงไม่มีบริษัท พลังงานนะครับ เอ็น โอ ซี ตามที่กรรมาธิการวิสามัญเสนอ อาจจะยังมีข้อที่ต้องศึกษาอยู่ก่อนในระยะหนึ่งหรือไม่ จะทำเป็นอนุบัญญัติอย่างที่ท่านพลเอก พลโทอำพลเสนอหรืออยู่ในชั้นกฤษฎีกาอย่างไรภาคประชาชนจะได้เข้าใจว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะปฏิเสธไม่มีซะเลยแต่การศึกษานั้นจะเกิดมรรคเกิดผลเมื่อไหร่ เราตั้งใจจะมียุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีมันอาจจะอยู่ตรงไหนในแผนข้างหน้า จะได้ชัดเจนครับว่าเราไม่ต้องรอสัมปทานให้ฝรั่งมาอย่างเดียวเราพร้อมที่จะ สำรวจผลิตเองก็ได้ถ้าเราพร้อม เรามีเงินทุนพอหรือเรามีแหล่งน้ำมันเรามีแหล่งแก๊สพอ หรือเราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงแบบมาเลเซียโดยการเปลี่ยนจากสัมปทานเป็นแบ่งปันผลผลิตหรือแบบบรูไน อย่างนี้ครับคือสิ่งที่ผมคิดว่าภาคประชาชนอยากได้ แล้วตรงนั้นถ้าเราคิดว่าเป็นสิ่งที่กระทรวงพลังงานเองก็ดีท่านรัฐมนตรีเองก็ดีหน่วยงานที่ทำงานด้านนี้อยู่แล้วเนี่ยอยากให้เกิดเรามาร่วมกันบัญญัติไว้ในบางมาตรการและในบางมาตราที่จะเติมเต็มเข้าไปในกฎหมายอะไรที่ยังไม่ทำไม่ได้ก็เป็นข้อสังเกตไปยัง รัฐบาลในท้ายของร่างพระราชบัญญัตินี้อะไรทำได้มีระยะเวลาที่ค่อนข้างจะเห็นผล ก็ทำให้ให้ชัดเจนอะไรที่เป็นกฎหมายฉบับรองถ้าสามารถนำเสนอในชั้นกรรมาธิการได้ก็เสนอให้ภาคประชาชนเขาได้รับทราบด้วยดังนี้นะครับผมกราบเรียนว่าแรงต่อต้านก็จะได้มีความเข้าใจจะเปลี่ยนจากผู้ที่เคยเป็นมิตร ไม่เป็นศัตรูผู้ที่เป็นมิตรยังเป็นมิตรอยู่แล้วมีทิศทางเดียวกันที่อยากจะเห็นผลประโยชน์ประเทศชาติเป็นส่วนรวม ผมกราบเรียนนอกเหนือจากการศึกษาของกรรมาธิการวิสามัญ ชุดที่ท่านพลเอกสกลและผมได้เป็นโฆษกอยู่นั้นเนี่ย อาจจะไม่ครบถ้วนแต่ก็มี ความความหวังดีนะครับอาจจะไม่ตรงกับภาวะปัจจุบันในบางเรื่องก็ตาม หลายสิ่งหลายอย่างรัฐบาลอาจเลือกตัดสินใจเฉพาะในคราวนี้แต่ผมคิดว่า ถ้ามีความชัดเจนมากขึ้นว่าเรามีแผนร่วมกันนะครับจะเดินไปอันนี้ผมคิดว่าทุกคนก็รับได้แล้วก็อธิบายได้ ประการถัดมาครับผมคิดว่ามีงานศึกษาวิจัยหลายเรื่องซึ่งต่อไปอีกในพรบฉบับถัดมาก็คือเรื่องภาษีท่านกนพได้เรียนแล้วนะครับแต่ว่ามันมีหลายเรื่องที่ผมคิดว่าพรบแก้ไขภาษีนี้อาจจะยังไม่ครบถ้วนหรือไม่ซึ่งอันนี้ก็ภาคประชาชนเขาก็ตั้งคำถามมาเช่นเดียวกับเรื่องบรรษัทพลังงานแห่งชาตินะครับแล้วก็เรื่องสัมปทานที่เคยหยุดไปแล้วก็จะมีการประมูลใหม่บวกกับการทำ พี เอส ซี หรือการสำรวจและผลิตจะจริงจังได้อย่างไรก็คือเรื่องภาษีว่ายังมีเรื่องของการที่ รัฐเสียเปรียบในการหักค่าใช้จ่าย ผมคิดว่าเรื่องนี้ถ้าทำความกระจ่างหรือแม้กระทั่งเขียนให้ชัดเจนในกฎหมายฉบับนี้ โดยเอาผลประโยชน์ชาติเป็นตัวตั้ง ข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เลยจากการศึกษาจากทุกกรรมาธิการจากจากคณะทำงานของหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่ท่านสมาชิกถืออยู่ในมือเป็นเอกสารประกอบการพิจารณากฎหมายนะครับ หรือสถาบันนโยบายสาธารณะของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตัวเลขออกมาตรงกันหมดครับว่า ประเทศไทยเราเสียเปรียบครับ อันนี้เป็นข้อเท็จจริงซึ่งเราต้องยอมรับและเราจะทำกฎหมายอย่างไรในเรื่องของการปฏิรูปพลังงานให้ประเทศไทยไม่เสียเปรียบ ข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลที่ผมคิดว่ามีความเป็นอย่างยิ่งที่ต้องอธิบายเพราะข้อมูลเปรียบเทียบระบุว่าประเทศรัฐไทยนั้นเสียเปรียบ ในการเรียกเก็บค่าภาคหลวงขั้นบันไดต่ำมากกว่าเมื่อเทียบกับประเทศต่างประเทศอาทิเวียดนาม ซึ่งกำหนดขั้นบันไดขั้นต่ำค่าภาคหลวงไว้ที่ หกเปอร์เซ็นต์ สำหรับการผลิต ศูนย์ถึง สองหมื่น บาร์เรลต่อวัน และเก็บค่าภาคหลวงที่สูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการผลิตที่สูงกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท บาร์เรล หนึ่งแสนห้าหมื่น บาร์เรลต่อวัน ในขณะที่ประเทศไทยเก็บค่าภาคหลวงต่ำสุดที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการผลิตที่ ศูนย์ถึง หกหมื่น บาร์เรลต่อวัน และขั้นบันไดสูงสุดอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่างกัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ต้องมีปริมาณการสูงผลิตสูงถึง หกแสน บาร์เรลต่อวัน อย่างนี้เป็นต้น ในการศึกษาเหล่านี้ครับ ผมคิดว่าไหนๆเราจะแก้ไขกฎหมายโดยความตั้งใจของพระท่านนายกรัฐมนตรีที่ประชุมคณะรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพลังงานแล้ว เราต้องทำกฎหมายนี้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดสำหรับรัฐ ไม่ได้เพื่อใคร ไม่ใช่เพื่อบริษัทที่ทำด้านพลังงานหรือผู้ถือหุ้น แต่ต้องเพื่อประโยชน์ของประเทศโดยส่วนรวม เพราะ ปิโตรเลียมเป็นทรัพยากรของของชาติของรัฐที่ทุกคนมีส่วนร่วมส่วนได้ส่วนเสีย เพราะเมื่อเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะปรับ พระราชบัญญัติภาษีเงินได้ปิโตรเลียมแล้ว ผมกราบเรียนว่า ผมอาจจะอธิบายไม่ตรงทั้งหมดหรือไม่ก็ตามอยากได้ยินคำอธิบายของท่านรัฐมนตรีท่านปลัดกระทรวงการคลังหรือท่าน ผู้แทนของท่านรองอธิบดีกรมสรรพากรต่างๆเหล่านี้ได้อธิบายให้เราฟังพร้อมๆกับพี่น้องประชาชนถ้าได้เข้าใจด้วยกันแล้วเนี่ยแล้วเราเดินหน้าในการแก้ไขกฎหมายไปทางเดียวกันนะครับอาจจะปรับปรุงบางส่วนที่อยู่ในหลักการไปตามนี้ส่วนที่ยังเกินหลักการอยู่หารือกันต่อไปว่าจะทำอย่างไรนะครับแล้วจะมี บางเรื่องที่จะทำต่อในอนาคตอย่างไรถ้ามีแผนอย่างเงี้ยผมคิดว่า จะไปด้วยความราบรื่นครับก็ขออนุญาตกราบเรียนมาด้วยด้วยความเคารพจริงๆครับแล้วก็ผมเองเห็นว่า เป็นขั้นหนึ่งในการที่จะเริ่มปฏิรูปพลังงานนั้นต้องสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับทุกส่วนฝ่ายนะครับแล้วก็ศรัทธาสำคัญครับเรากำลังจะเดินหน้าปฏิรูปทุกๆเรื่องให้เกิดยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีร่วมกันเนี่ยจำเป็นที่ต้องเริ่มนับหนึ่งพร้อมๆกันด้วยความ ศรัทธาต่อกันครับขอบพระคุณครับและหวังว่าจะได้รับคำตอบรวมถึงไม่ใช่คำตอบวันนี้เพียงอย่างเดียวครับกราบเรียนพระท่านรัฐมนตรีว่าถ้าได้คำทำคำอธิบายเพิ่มเติมไปในอนาคตในคำชี้แจงเนี่ยจะสร้างความความเข้าใจนะครับและความตั้งใจดีของรัฐบาลรวมถึงรับฟังข้อคิดเห็นข้อแตกต่างต่างๆเนี่ยเกิดมรรคเกิดผลกับประเทศชาติโดยส่วนรวมกราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับยังเหลือสี่ท่านนะครับ ขอ